มาร้องเรียนค่ะในเรื่องคดีทำร้ายร่างกายเป็นเพื่อนรุ่นพี่อะค่ะ คดีไม่คืบหน้าค่ะ
ถูกทำร้ายยังไงไหนลองอธิบายฟังหน่อย
น้องโดนลากเข้าไปในห้องน้ำของโรงเรียนนะคะแล้วก็โดนต่อยที่ใบหน้าค่ะ
หลายคนเหรอลากเข้าไป
คนเดียวค่ะแต่ว่า
รุ่นพี่
มีคนอยู่ในห้องน้ำประมาณ10 กว่าคนค่ะ
ให้น้องเขาเล่าไหมเขาจะได้แบบรายละเอียด
ค่ะ ให้น้องเล่าเองก็ได้ค่ะ
เล่า
ก็ ผมเรียนเสร็จนะครับแล้วก็ลงมาข้างล่างก็เจอพวกรุ่นพี่ครับ แล้วผมก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ผมก็เดินผมออกมาจากห้องน้ำแล้วก็เดินสวนกับเขาเขาก็เลยลากผมไปห้องน้ำ บอกว่าให้ผมอะต่อยกับเขา แล้วผมก็ปฏิเสธไป แล้วผมก็เดินลงมา เวลาตอนพักนะครับเขาก็ มาเรียกผมให้ขึ้นไปข้างบนบอกว่ามีเรื่องจะคุยด้วยแล้วเขาก็ต่อยกับผมเลยครับ ประมาณนี้ครับผม
เคยมีเรื่องอะไรกับพี่รุ่นพี่คนนี้ไหม
ก็มีเคย มีด่ากันนะผมมีปากเสียงกันนิดหน่อยครับผมแต่ก็ไม่ได้อะไรกัน
เรื่องอะไรเหรอคะ
อ่า
มีปัญหาอะไรกันกับรุ่นพี่
แค่มีปากเสียงกันเฉยๆครับผม
แล้วอยู่ๆเขามาลากเราอย่างเงี้ยเข้าไปห้องน้ำ เขาหมั่นไส้เราเรื่องอะไร
น่าจะมีเรื่องปากเสียงเลยนะครับ
มีปากเสียงกันเรื่องอะไรอ่ะ
ถ้าพูดว่าไป เขาเรียกว่าอะไรนะ
แขวะกัน
อ๋อไปกัน
อืม ตัวต่อตัวครับผม
แล้วมีใครห้ามไหมในห้องน้ำอ่ะ
ไม่มีคนห้ามค่ะมีคนอยู่ในห้องน้ำประมาณ10
ไม่
กว่าคนเป็นฝั่งทางนู้นหมดเลยค่ะเป็นฝั่งรุ่นพี่
เป็นรุ่นพี่ม.3หมดเลย
ม .3หมดเลยค่ะแล้วอันเนี้ยเป็นม.2 เข้าไปคนเดียวขอเคลียร์
น้องม .2
เสร็จปุ๊บน้องบอกว่าน้องอ่ะไม่เคลียร์รอบแรกนะคะ
ครับ
น้องไม่เคลียร์แล้วน้องก็ลงมาข้างล่าง
ครับ
แล้วรุ่นพี่ก็มาตามขอขึ้นไปเคลียร์หน่อยจะได้จบทางน้องก็ขึ้นไป ทางน้องเพิ่งอุบัติเหตุถอดเฝือกที่ขาค่ะแล้วก็เลยบอกว่าไม่ขอต่อยพี่ท้าต่อยน้องบอกไม่ต่อยน้องอ่ะเพิ่งถอดเฝือกที่ขารุ่นพี่บอกว่าไม่ได้พอจบบทสนทนาคำว่าไม่ได้รุ่นพี่เลยฉกเอาที่ใบหน้าค่ะ แล้วก็มีกองเชียร์อยู่ในนั้นประมาณ10 กว่าคนค่ะเป็นฝั่งทางนู้นค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้น10 กว่าคนไม่มีใครห้ามเลย
ไม่มีใครห้ามเลยค่ะซึ่งมีคลิปวิดีโอปล่อยกันว่อนเลยค่ะ
ไม่ครับ
มีคนถ่ายคลิปไว้
มีคนถ่ายคลิปไว้ค่ะเหมือนตั้งใจจัดฉากให้ลูกเราเข้าไปในห้องน้ำอะค่ะ
เรื่องนี้ทางโรงเรียนรู้เรื่องไหม
เรื่องนี้ทางโรงเรียนรู้เรื่องก็เรียกฝั่งตรงข้ามมา แล้วก็
ผู้กรณี
ไล่ออกค่ะไล่ฝั่งตรงข้ามออก
ไล่ออกแล้วออกจากโรงเรียนแล้ว
ใช่ค่ะ แต่ในเรื่องคดีคือไม่คืบหน้าค่ะ
คดีที่โรงพักสภ.อะไร
ค่ะ สพอ.ปากช่องค่ะ
ปากช่อง
ค่ะ
ทางตำรวจเขาว่ายังไงบ้าง
ทางตำรวจว่าตามเรื่องให้อยู่ค่ะแต่ว่ามันเลยมาประมาณ3 เดือนแล้วอะค่ะ มันนานเกินไปอะค่ะ
เพราะว่าติดใจเรื่องอะไรเรื่องที่คดี
ติดใจเรื่องคดีค่ะ
ไม่คืบหน้า
ไม่คืบหน้าแล้วน้องมีการถ่ายละครแล้วเหมือน ไปถ่ายละครไม่ได้อะค่ะแล้วทางเราอะเสียค่าปรับในการถ่ายละครไม่ได้ค่ะ
ขาดโอกาส
ค่ะ
ในการที่จะไปประกอบอาชีพ
ค่ะแล้วก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายของกองละครนะคะ
เท่าไหร่คะ
150,000ค่ะ
ตัวน้องเองกับกลุ่มรุ่นพี่ผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะอยู่ในพื้นที่เดียวกันยังต้องเจอกันอยู่ไหมคะ
อ๋อผู้ก่อเหตุอยู่อำเภอมวกเหล็กซึ่งมาเรียนอยู่ในอำเภอปากช่องค่ะ
ทางตำรวจเขาเรียก ผู้กรณีไปสอบปากคำไหม
ยังค่ะยังไม่สอบปากคำยังไม่ได้ทำอะไรค่ะใช่ค่ะ
เดือนแล้วยังไม่สอบครับ
น้องโดนต่อยไปกี่ครั้งอะคะ
เหมือน คะ
น้องโดนต่อยไปกี่ครั้ง
ประมาณ10 กว่าครั้งค่ะ
เยอะเยอะ
เข้า
เห็นมีภาพ
เยอะ
ที่ตรงไหนบ้าง
วงจรปิด
เข้าตรง
เยอะนะครับ
มีภาพวงจรปิดใช่ไหม
ที่ปากมีค่ะ
ที่แตกกันว่อนนะ
ใช่ค่ะ
เปิดดูได้ไหม
ได้ค่ะ
ขอเปิดหน่อย อันนี้ทั้งคุณแม่แล้วตัวน้องแอลอนุญาตนะ เปิดคลิปอันนี้ให้ดูอ่ะ
ครับผม
เขาต่อยเราตรงไหนบ้างอะคะ
ค่ะ
ต่อยที่ใบหน้าอย่างเดียวเลยครับ
เน้นที่ใบหน้าอย่างเดียวเลยนะ
ครับผม
แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยเราได้รับบาดเจ็บยังไงบ้างฟกช้ำเฉยๆหรือว่ามีอะไรแตกหักไหม
ที่ ปากฉีกครับผม
เนี่ยค่ะ
เนี่ยยกให้ทางกล้องนี่ยกกล้องทั้งหมดเนี่ยก็ดู
ชูสูงนิด
ดูข้างหน้าตรง
ที่บอกว่าโรงเรียนรู้เรื่องแล้วตอนนี้โรงเรียนมีมาตรการในการดูแลยังไงบ้าง
ก็ไล่เด็กออกแล้วครับผม
ไล่ออก
ครับผม ไม่ครับไล่ออกให้
ไม่ค่ะ
คนเดียวคน
เฉพาะคนที่
คนต่อย
ที่ต่อย
ต่อยอย่างเดียวค่ะ
แล้วคนอื่นที่เข้าไปเชียร์โดนคาดโทษยังไง
ไม่โดนค่ะค่ะ
แล้วน้องเองยังกังวลใจอยู่ไหมเพราะอีก10 คนที่อยู่ในห้องน้ำก็ยังเรียนอยู่ด้วยกันด้วย
ก็
ก็
เป็นห่วงอยู่ค่ะ
มีรูปบาดแผลน้องตอนที่ยังฟกช้ำตอนที่ยังเป็นแผลอยู่
มีค่ะข้างในเย็บทั้งหมด14 เข็มค่ะ
ฉีกข้างในใช่ไหม
ใช่ค่ะฉีกข้างใน
ไว้นิ่งๆ แอลโต้ตอบอ่ะ ตอนที่ถูกต่อย
โต้ตอบอยู่ครับผม
ป้องกันใช่ไหม
ครับ
นี่เดี๋ยวเป็นผู้นำตกลง ชกกับเขา หรือว่าเขาทำร้ายเรา
ก็ เขาก็ทำร้ายผมเพราะว่าผมปฏิเสธไปแล้วว่าผมจะไม่ต่อย
พูดดังนิดนึงค่ะ
ก็เขาทำร้ายครับผมเพราะว่าเขาผมปฏิเสธเขาไปแล้วว่าผมไม่ต่อย
แล้วการที่เขาต่อยเราเรามีสวนคืนบ้างไหม
สวนคืนครับผม
แล้วอีกฝ่ายเป็นไงบ้างคะเจ็บไหม
ไม่ เหมือนจะไม่เจ็บอะไรเลยครับ
ตอนนี้มีปัญหาไหมกลับไปเรียนหนังสืออะ
อะไรนะครับ
เรากลับไปเรียนหนังสือม.2เนี่ยเพื่อนๆเขาว่าไงบ้าง
ตอนนี้มีปัญหาไหม
ก็ไม่ได้คุยกับเพื่อนๆเขาเลยครับผม
เพื่อนเราอ่ะ
เพื่อนเราก็เหมือนกันครับผม
เราถูกบูลลี่อะไรต่ออะไรบ้างไหมเรื่องนี้
ไม่ครับ
ไม่นะไม่ส่งผลกระทบนะ
คุณแม่ครับ แล้วตอนนี้ทางครอบครัวของอีกฝ่ายอะครับ ทางคู่กรณีได้มีการติดต่อเรามาบ้างไหม
ตอนโรงเรียนเรียกไปคุยนะคะตอนโรงเรียนเรียกไปคุยเขาบอกว่าอยากได้ก็ไปฟ้องเอาไม่ชดใช้ค่าเสียหายอะไรทั้งสิ้นค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ไม่ติดต่อ
ไม่เคยติดต่อมาอีกเลยค่ะ
อยากให้ตำรวจกองปราบช่วยอะไรมาเนี่ย
อยากให้ตำรวจกองปราบช่วยเรื่องคดีอะค่ะ
ทีนี้อยากทราบปมเหตุที่ทะเลาะกันก่อนหน้าค่ะว่าทำไมเขาถึงโกรธเราขนาดนั้นถึงต้องมีการนัดหมายเข้าไปชกต่อยเรา
น้องบอกว่าเด็กคนนี้คือเขาเหมือนเป็นเด็กเกเรอะค่ะซึ่งท้าต่อยเขาไปทั่วเหมือนอยากขึ้นมาใหญ่ในปากช่องอะค่ะ ก็เลยเหมือนประมาณว่าหาเรื่องเขาไปทั่วอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นแก๊งอันธพาลในโรงเรียน
ใช่ค่ะ ก็โดนทันบน3 รอบแล้วพอมามีปัญหากับน้องแอลอีกก็เลยโดนไล่ออกเลยอะค่ะ
ใครจะถามอะไรเพิ่มเติมเปล่า
ไม่เอาค่ะจะไปออฟฟิศแล้ว
ได้โอเคโอเคเดี๋ยว
โอเคคุณแม่คะเดี๋ยว
คุณแม่พาน้องไปพบพนักงานสอบสวนเลย
พาน้องแอล
อาการบาดเจ็บของน้องแล้วก็คลิปเมื่อกี้นะคะ
ได้ชื่อแม่
<laughs>